สวัสดีครับทุกคนทุกท่านวันนี้ท่านกำลังอยู่กับครูอีสานนะครับ ครูอีสานบ้านนอกนะครับวันนี้ผมก็มาดู วิธีวิถีชีวิตของ คนในช่วงทำงานนะครับว่าช่วงที่เศรษฐกิจย่ำแย่นะครับเขามีรายได้ที่ ตกต่ำหรือว่าดีขึ้นนะครับเดี๋ยวลองมาสอบสอบถามนะครับ เอ่ออยากจะสอบถามคนนี้เลยนะครับคนที่ทาสีนะครับ คนทาสีนี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อพรชื่อพร
ชื่อพรชื่อพร เอ่อทำงานได้กี่วันแล้วครับผม
โอ้ได้อาทิตย์หนึ่งเลยเด้
ได้เดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งแล้ว
อืม
แล้ว
ชีวิตคือเป็นแท็กซี่วะ
ตำแหน่ง ตอนนี้เนี่ยตำแหน่งตอนนี้เป็นคนทาสีหรือว่าเป็นคนฉาบคน คนฉาบคนกอคนตอนนี้ ทำหน้าที่หยังครับผม
อืมทาสีนี่แหล้วตีฟ้าแล้วก็ทาสีนี่แหละ
อ๋อ ไอช่วงช่วงนี้คนคนจ้างจ้างถือหรือจ้างแพงครับช่วงนี้
ตอนนี้โอ้ยก็แล้วแต่แล้วเนาะ
แบบรายวันไหมครับ
ได้หั่นก็ ห้อยบ่พื้น ได้เฮานี่มันก็
ก็เลยว่า
ก็อยากถือรุ่นเดียวเนาะ
เฮ็ดผู้หาหาเพิ่นเล่นแต่โทรศัพท์หาซอยเพิ่นแล้ว
อันลง YouTube ลง YouTube ลง YouTube อยู่แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปหาเดี๋ยวผมไปหา อัน เหมาบ่ครับผม
เมาเมาเมา
เหมา เหมาเท่าไหร่ครับ
ห้อย มัน ยังไงล่ะหึ
เฮาบ่แม่นนายนายจ้างแม่นบ่ครับ
บ่บ่บ่
เฮาเป็นลูกจ้างซื่อๆอ๋อ เพิ่นเหมาเท่าใดเฮาก็บ่ฮู้นำเนาะแต่ว่าเพิ่นเอิ้นมาเฮาก็ มา
อืม
ตามที่เพิ่นเอิ้น
ก็นั่นแหละจ้างทั่วไปเนาะ
ครับผม
จ้างเชิง
นี่นะครับสร้างฝีมือนะครับ บ้านอาจจะหันเรียบร้อยนะครับเพราะว่าบ้านเพิ่นต่อเติมใหม่นะครับ เดี๋ยวต่อไปนี้เราไปถามเจ้าเจ้าของอยู่ไสครับผม ถามเจ้าของ ถามผู้รับเหมาผู้รับเหมาอยู่ไสเนาะ อันนี้ครับเป็นลูกจ้างคือกันบ่ครับผม
อืม
อันขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยครับผม
ถ่ายไปหยังล่ะ
ลง YouTube ถ่ายลง YouTube ครับผม
ถ่ายไปหยัง
ถ่าย ลง YouTube ถ่ายให้เพื่อให้คนได้เบิ่งนะครับช่วงเศรษฐกิจช่วงนี้นะครับ ก็เว้าถึงเกินถึงเรื่องรายได้ของคนในช่วงช่วงนี้นะครับ สวัสดีครับ
เออสวัสดีจ้า
อันแต่แต่งเติมบ้านใหม่บ่ครับผม
แม่น
ขอขออนุญาตถ่ายเด้อครับเด้อ
อืมถ่ายโลด
ครับ
ถ่ายไปเลยฝุ่นถ่ายสร้างเขาเจ้าเฮ็ดพร้อม
ครับผม
จังสิมันจังสิสมประกอบกัน
ครับถ่ายมาแล้วครับผม
ติ
ก็เลยว่า อัน
สมบูรณ์อยู่โอ้ยทำความสะอาดบ้าน
เป็นเป็นจั่งใดแหน่ครับไอ้ช่างทาสีฝีมือช่างเป็นจั่งใดแหน่ครับถามแหน่ครับ
ฝีมือเพิ่นยอดเยี่ยมอยู่
ยอดเยี่ยมอยู่
แม่นดี
ดี
แม่นเยี่ยมดีสีฟ้าก็ดี
ครับผม แบบไร้ที่ติเลยแม่นบ่ครับ
แม่น
แล้วในฐานะที่เราเป็นคนจ้างช่วงนี้น่ะเราเราคิดว่าการจ้างของเรานี่
พอใจจ้าง
บ่บ่แม่นแบบเรามีทรัพย์ทุนทรัพย์ในการจ้างบ่ครับแบบแบบ
อันหยัง
ค่าจ้างมันแพงเกินไปหรือเปล่าหรือแบบหรือมันถูกเกินไปพอพอดี
ก็พอดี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 สมอืมพอดีกันกับค่าแรงเขาเจ้าค่าแรงมันก็แพงจักหน่อยซุมื้อนี้
อืม อ๋อครับ ครับผม
คันเราจ้างถูกหลายเขาเจ้าก็บ่มีอั่นกินมีก็บ่พอใช้นะแล้วเราเป็นเศรษฐกิจพอเพียงจักหน่อยแม่นอือไปจั่งซี้ล่ะเอาไปจั่งซี้ล่ะช่างเขาเจ้าก็เฮ็ดได้เฮ็ดงามอยู่
ครับผม อยู่กันเกินเนาะครับเนาะ ครับ
ก็สมเงินเราจ้างเขาเจ้านั่นล่ะ
อ๋อสมกับเงินที่เราจ้างแม่นบ่ครับแม่ครับ
แม่นแม่น
อืม
เขาจ้างเขานั่นล่ะจ้างเขาเจ้าก็จ้างเรา
อืม
เขาเจ้าก็เฮ็ดดีรับอยู่เขาเจ้าก็เฮ็ดดีอยู่ช่างบ่ได้ติดอกช่าง
ครับ
เฮ็ดดีงามพร้อมแหล้ว
ครับผม
ช่าง
สีเนียบเนียนดีเนาะครับ
ดีก็ดีพร้อม
ครับผม แต่ว่าเราได้เก็บรายละเอียดเนาะก็เลยบ่เท่าใด
ทันได้เก็บงานอยู่เพิ่นกำลังเฮ็ดเฮ็ดบ่ทันได้แล้ว
อ๋อครับ
งานบ่ทันได้เก็บก็เลยบ่ทันได้รู้ว่าละ
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มันเป็นจังซั่นบาดนี้
<laughs> เปลี่ยนสีแล้วเปลี่ยนสีแล้ว
โอ้ยมันบ่คือแล้ว
เอ้า
คือเป็นสีเก่าอยู่นี่เป็นจังไดสีเถิง
คุณไปถามหมอมหมอมสิไปหยังหมอมก็มา
ซื้อปลาวะอันถ่าย YouTube ขออนุญาตถ่ายเด้อครับว่าสิเอาไปลง YouTube ขออนุญาตถ่ายเด้อเขาสิบ่ว่าหยังดอกว่าบ่ได้
บ่บ่
บ่ได้แจ้งตำรวจดอก
เออ
แกล้งกันแล้วเนาะมาถ่ายคนไปหยัง
สีแค่หยัง
เอาหมอมไปหยัง
วัน
อันสิไปอันครับ
อยู่โดนไหม
มาฝึกสอนครับผม
โอ้ยว่าสิไปอยู่ในผาเลี้ยงโดนบวชมาบ่โดนเลย
เอามัน
ครับผมสิบปีครับก็บวชบ่หลาย เดี๋ยวก็จะได้ตามหลังเพิ่นไปเบิ่งนะครับว่าเพิ่นทำหน้าที่หยังนะครับ
ไปเด้หัวหัวเด้ เข้าไปเด้
เออเขาสิบ่ด่าบ่ครับ
บ่ได้หรอก
ย่างอยู่ ไปรวดไปรวด
กันครับผม ถ่าย YouTube อยู่แป๊บนึงเดี๋ยวคุยคุยแป๊บนึง
อันว่ามาจะถึงสั่น
อันนี้ก็เข้าไปในบ้านนะครับขออนุญาตเจ้าของบ้านนะครับ ก็มีเสียงนิดหน่อยนะครับอาจจะบ่ได้ยินนะครับ
แล้วแล้ว
โอ้ สจนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับสจนะครับ ปัจจุบันนี้เพิ่นก็เป็นสจนะครับแต่ว่าสจ
ไปเหยียบไปเลี้ยงก็เด้อ
ครับผม โอ้ยหัวหัวหน้าเป็นบ่ครับนี่
แม่น
หัวหน้า
ครับทำเก่าหรอวะ
โอ้
ที่เจ็ดบ่ ห่วยคนเพชรขนาดนี้มันก็ฟังไม่ก็น่า
กับเขาอะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน บัดเด้อ โอ้ยวันสิอยู่โดนเด้ บวชมาโดนหนึ่งนะ
ครับ อาจจะบ่ได้ยินนะครับเวลาสนทนากันนะครับแต่ว่าก็ เพิ่นก็ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเพิ่นแล้วนะครับ ก็บ่ได้ว่านะครับ แต่ว่าเราเพียงแต่บ่ไปรบกวนเพิ่นนะครับเพิ่นก็ บ่ว่าหยังนะครับ บ่ไปขัดขวางเพิ่นนะครับเพิ่นก็อนุญาตนะครับ รับเหมาเท่าใดครับนี่
หืม
รับเหมาเท่าใดครับ
ห่วยทั้งหมดมันเกือบสี่หมื่นพุ่นเด้
โอ้รับเหมาสี่หมื่น
สามหมื่นกว่าเกือบสี่หมื่นพุ่นล่ะ
ครับผม เฮ็ดทั้ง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 นอกก็เฮ็ดเป็นบ่ครับนี่
แม่น
อ๋อ ห้องส้วมนี่ก็ได้เฮ็ดไอ้ส้วมตัวนี้ก็ได้เฮ็ดเป็นบ่ครับนี่
แม่น
อ๋อ
ตั้งใหม่เบิด
อ๋อ
รื้อของเก่าออกเอาของใหม่มาใส่
อันอันเก่านี่เป็นหยังครับนี่อันเป็นนั่งนั่งธรรมดานี่บ่
แม่น
ไปได้
อืม
โอ้ยว่าสิอยู่ได้ไปเป็นใหญ่เป็นโตไปพุ่นเนาะ
ผมก็เป็นใหญ่แหละครับผมก็เรียนครูเนาะผมก็อยากเป็นใหญ่คือกันแหละแต่ว่าบ่
เป็นใด นั่นล่ะคือจังออกมา
เงินเงินเดือนมันพันแปดหนึ่งครับ ตำแหน่งนั้น
โอ้ยพันแปดเขาก็อยู่มาหลายปีแล้วน่าสิใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้ไปเห็นไหม
อยู่บ่ได้ดอกครับผม อันถามนายช่างเนี่ยเป็นเด็กคุ้มบ่ครับผมสี่หมื่นนี่
คุ้ม
คุ้มแม่นบ่ครับ โอ้นายช่างว่าคุ้มนะครับสี่หมื่นนะครับ ถ้าบ่คุ้มก็คงสิบ่ทำงานดอกนะครับเนาะ <laughs>
บ่ทำแล้ว
ก็ สำหรับวิถีครูอีสานบ้านนอกนะครับก็ได้มาสอบถามความเป็นไปเป็นมาของ ชีวิตชาวบ้านนะครับที่อยู่ในนี้นะครับเราจะเว้าเรื่องต่างๆนานานะครับถ่ายลงให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่าชีวิตของแต่ละบุคคลนี่แต่ละคนแต่ละสร้างแต่ละงานนี่มันมีความแตกต่างกันจังใดนะครับ สำหรับกลุ่ม นี่นะครับเราเดี๋ยวก็ไปเบิ่งข้างนอกนะครับ นี่ครับก็เป็นห้องนะครับ ห้อง ข้างนอกนะครับ อันนี้ก็ขี่รถจักรยานมานะครับ
ถามบักลมนะ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับเกี่ยวกับ ถ้าผู้ใดมากก็ขอกดไลค์กดกด ซับสไครบ์ นะครับเป็นวิถีชนบทของครูอีสานนะครับครูบ้านนอกนะครับอยู่ติดกับชนบทนะครับผมสวัสดีครับ